นี่ถ่ายคลิปเหรอครับ โอเคครับ นี่เป็นอาหารมื้อเย็นของวันสุดท้ายของพวกเราครับผม
อาหารมื้อสุดท้ายของเราแล้วครับ
ว่า เดี๋ยวเราก็จะกลับแยกแยะกลับบ้านแล้ว
สุดท้าย
แต่ส่วนใครมีใครนอนบ้านผมบ้างมีเจมส์ใช่ไหมมีใครอีกปะ คนเดียวโอเค เสียซิ่งครับผม
โดนแน่
อาจจะเสียซิ่งได้ ดูอาหารมีอะไรบ้าง อันนี้ยำหอยแครง อันนี้เครื่องหอยนางรม
น้องลม
ต้มยำขาหมู
กระดูก
ต้มยำเครื่องในไก่ ไก่ย่าง ไก่ต้มน้ำปลา กุ้งเผา แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลา
นี่
เออแบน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 
นิล นี่เลยครับผมที่เด็ดกินกันเยอะ
หนีส่งมาแล้ว
ผักเลียงผาครับผม
นี่ครับผม
เลียงผาจริงๆรสชาติเป็นไงบ้างครับผม
ยังใช่ไหมล่ะหมาแบน แรงลงแรงลง แบ่งไหม
โอเค
จัดจ้าน
ชิ้นหนึ่งก่อน
ครับผม
จ้านนะจ้าน
ชิ้นหนึ่งครับ
อันนี้หมูตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม มาย่างกันวันนี้หมักตั้งแต่เมื่อวานนิ่มมาก
เอาเหรอ
วีทำคนหมักขายไม่ทันพวกยกในจานหนี อันนี้มีห่อหมก แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลานิลนึ่ง
มีเดียมแรง มีเดียมแรง
แล้วก็ลุ้นเป็นผักปลากระเบน
หรูหรู
ใครไม่มาก็นะครับ
ไหนข้าวหมก
โอกาสหน้ายังมีนะครับผมรู้สึกว่าคราวหน้า จะไม่ใช่ไปเที่ยว แต่ว่าเราจะไปเที่ยวดรีมเวิลด์กันขำๆนะครับ อีกประมาณ2 เดือนเดือน2 เดือน แต่ว่ามีใบมาผมว่าไม่เสียตังค์ครับผมค่าเข้า รู้สึกว่าเรามี ผู้สนับสนุนพีเจครับผมบัตรฟรีครับผม ขอบคุณนะครับผมบุยบุย